ตอนที่สามสิบสองริกิชิออ <laughs> นักสู้ชั้นยอดใช่ คุณชิบุคาวะอะไรที่ทำให้คุณคิดแบบนั้นกันอย่างแรกคือมีร่างกายใหญ่โตแถมยังทรงพลังจริงด้วยสิร่างกายอันใหญ่ยักษ์บวกกับพละกำลังมหาศาลก็ย่อมเป็นนักสู้ชั้นยอดแน่นอนอยู่แล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาขัดเกลาตัวเองมาอย่างดีเยี่ยมถูกแล้วครับสิ่งที่ทำให้เขามีรูปร่างที่เหนือมนุษย์ขนาดนั้นได้ผมเดาว่าเขาน่าจะฝึกฝนร่างกายด้วยท่ายืนสมาธิมาอย่างยาวนานแน่นอนอะไรที่นักกังฟูจีนเรียกว่าท่านั่งม้านั่นแหละครับหนาและแน่นคุณไม่ได้หมายถึงร่างกายของเขาสินะกล้ามเนื้อหนาแน่นจิตใจก็หนาแน่นสุดยอดร่างกายจริงๆปะทะกับไดโนเสาร์ลวงตาความเป็นจริงจะบดขยี้ภาพมายาหรือว่าภาพมายาจะเอาชนะความเป็นจริงกันพวกเขากำลังจะพิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วพลังสมาธิของทั้งคู่มาถึงจุดสูงสุดแล้วน้ำหนักมากกว่าตัวฉันห้าสิบเท่าก็เอาสิ นี่มันปล่อยมือก่อนโดนทุ่มแขนของคุณน่ะผมเห็นว่ามันเป็นเขาจริงๆนะบากิเซกินี่คุณเป็นพ่อมดหรือหมอผีหรือไงเนี่ย มนุษย์ตัวจ้อยอย่างผมต้องมาสู้กับยักษ์ปักหล่นตัวสูงใหญ่หนักเกินกว่าสองร้อยกิโลกรัมแบบคุณอย่าว่าแต่เวทมนต์คาถาเลยผมใช้อะไรได้ผมก็ใช้ทั้งนั้นแหละครับนี่สุคุเนะเป็นที่กระจ่างแจ้งแล้วตอนนี้ฉันยอมรับพลังของเจ้าในฐานะยอดฝีมือแล้วว้าวแค่เห็นก็รู้สึกได้ว่าพวกเขาทุกคนล้วนแข็งแกร่ง